สวัสดีค่ะ สิพามารีวิวแกะกล่องรถเข็นให้คุณยายเด้อจ้ะ เซอร์ไพรส์คุณยาย รถเข็นใส่ของแล้วจะไปจ่ายตลาดนะจ๊ะ อยากแต่เราสุกไปวัดนะจ๊ะ แกะให้เบิ่ง ขนส่งเพิ่งมาส่งเมื่อวาน เอ้ย มื้อเช้านี่แหม กี้นี่แหม ประมาณ แกะเบิ่ง เกือบ 800 จ้ะ 700 เท่าไหร่วะ 700 780 รวมทั้งค่าส่งนำจ้ะ เซอร์ไพรส์คุณยาย คุณยายสิออกมานามื้อนี้จ้ะ อีโตนลาวซื้อรถไฟฟ้าแล้ว ลาวก็ขี่บ่เป็นนะจ้ะ ย้านลาวพาถิ่มแข้ว อันนี้ยามตอนเช้าลาวไปวัด มันก็พับได้ ให้หลานชายลาวไปส่ง หรือลาวไปนำคุณตาจ้ะ เข็นคุณยายค่ะ ประกอบให้เบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ ลาวคือเอาของเก่าให้บ่น้อ บัดนี้มีแต่ฮอยแท้ บ่มีโบรชัวร์ให้ประกอบนะ โอ้ย พอดีเข็นคุณยาย <laughs> รถเข็นใส่อันนี้ มีถุงนำเด้อจ้ะ โอ้ย มีถุงใส่นำ ถุงใส่นะจ๊ะ คุณยาย เอา คือมีโบรชัวร์ให้เบิ่ง ให้ได้ข่อยสิเฮ็ดเป็นซะบ่ โอ้ มีสายรัดพร้อม มีหมากล้อ ล้ออันนี้ ล้อหลังสองอัน อันนี้ล้อหน้าจ้ะ อหย่างน้อบัดนี้ ซูมเอาเด้อบัดนี้ บ่มีโบรชัวร์ให้เบิ่ง น็อตจ้ะ อันนี้น็อต แต่จังเอาใส่ขันอันนี้ให้ลาวปะ ขันล้อหลัง คือสิเฮ็ดเป็นเนาะข่อยบัดนี้ ซูมมาเด้อจ้ะ ประกอบเอาเบิดจ้ะ สั่งของแต่ในอินเทอร์เน็ตจ้ะ สั่งของในอินเทอร์เน็ต มีแต่กล่อง กล่องส่งของ กล่องขนส่ง คือสิเฮ็ดเป็นเนาะบัดนี้ แนวนี้บ่ฮะ แม่นบ่นะ ลองเบิ่งกันเด้อจ้ะ ขันนะ แม่นบ่ฮะ หรือว่าแนวใดฮะ พี่น้อง หรือว่าเอาตัวนี้ออกมาใส่นี่เนาะ เบิ่งทรง ข้อยสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่พี่น้อง ใส่นี่ลองเบิ่ง กะน็อตตัวใหญ่นะใส่จ้ะ เห็นบ่ ตัวใหญ่หรือตัวน้อยนะบัดนี้ตัวน้อยบ่ ตัวใหญ่ ขอเฮ็ดกันเด้อจ้ะ บ่มีโบรชัวร์ให้เบิ่ง ซุ่มเอา เฮ็ดเป็นอยู่บ่ เซอร์ไพรส์คุณยายกำลังสิออกมานา เพิ่นว่าเพิ่นไปเพลโทรหาเพิ่น ของขวัญให้คุณยายเดือนนี้ <laughs> ลาวอันย่าง อีโตนลาวหั้นนะ ลาวมักไปวัดจ้ะ ให้ลาวไปรถผู้เฒ่า ไปแล้วบัดนี้อัน ลาวขี่รถมอไซค์บ่เป็นนะจ้ะ อยากซื้อรถไฟฟ้าให้ลาว ลาวขับบ่เป็น ย้านลาวพาถิ่มแข้ว บัดนี้ยามบางทีก็หลานไปส่ง ที่กะตา เจ้าของเพิ่นอยู่นาที่เฮือน แม่นบ่วะ อันนี้อิหยังวะ เดี๋ยวกันเด้อจ้ะพี่น้อง ซุ่มๆ เบิ่งก่อน มีไขควงมาให้พร้อม คือดีแท้ มีไขควงมาให้ไขพร้อม ไขกันเด้อจ้ะ ไขยากเลยพี่น้อง ตอนนี้ได้อยู่ มันขันยากนะจ๊ะ ต้องใส่ของจีนจ้ะ ภาษาจีน ภาษาจีนไหม ขันทีละน้อยกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะ ขันยากแท้ ขันยากยากไหมพี่น้อง ได้ เหลือแต่ข้างหน้า โอ้ คือคักแท้คุณยาย พาถิ่มแข้วบ่นะแม่ข่อย ได้บ่ ในนี้บ่ เห็นบ่นะ เฮ็ดอันนี้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะ ยายสิพาถิ่มแข้วบ่นอ บัดนี้ เดี๋ยวเด้อจ้ะ แม่นนี่บ่วะ เดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้อง ข่อยบ่ค่อยถนัดปานใด เฮ็ดคือเฮ็ดยากแท้น้อ แม่นบ่ แม่นนี่บ่ คือแนวนี้เนาะ อันนี้เอามาหยังอันนี้ เอามาหมุนหม่องใดอัน แม่นบ่อัน มันคาอันนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะ หมุนยัง จักหมุนได้ใด คือสิหมุนเป็นซะ อ๋อ ใส่แบบนี้ พลิกแพลงเฮ็ดกันเด้อจ้ะพี่น้อง แม่นอยู่บ่น้อ รถสิบล้อกายทางหลายๆ จ้ะ จกดินอีกบ่ จะได้ดินหน้าดินอีกจักสองรถ โอ้ สงสัยเลยเอารถแมคโครไปจกดินอีกแล้วจ้ะ ใช่ละ อีกอันหนึ่ง ใกล้สิ ใกล้ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เซอร์ไพรส์คุณยายแล้ว คุณยายมา มันคาอัน ได้ดอกเนาะ เด็กพี่น้องได้อยู่ เอาถุงใส่กันเด้อจ้ะบัดนี้ มีถุงมาให้พร้อม เด้อจ้ะ เราดีใจแล้วกันคุณยายได้ไหม ใส่แบบนี้บ่ อ๋อ ถุงติดแบบนี้จ้ะ ถุงติดนะจ๊ะ ติดแบบนี้ แล้วก็เอาติดห้อย ห้อยแบบนี้นะจ๊ะ ดีใจได้บัดนี้คุณยายมาเถอะเบิ่ง เดี๋ยวจ้ะใส่แบบนี้แบบนี้ มีสายรัดพร้อมจ้ะ อันนี้อีหยังเนาะ สายรัดพร้อมนะ รัดนี่บอก คุณยาย มีสายรัดพร้อม อันนี้ปิดจ้ะ แล้วก็เข็นไปวัด ไปแบบนี้เนาะจ้ะ ย่างไป ย่างไปแบบนี้ เข็นให้เบิ่งนะจ้ะพี่น้อง คุณยาย ย่าง หรือเราสิลากแบบนี้ก็ได้จ้ะ ลากแบบนี้ ลากแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ คัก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 พี่น้อง ขึ้นบันไดก็ได้นำเด้อจ้ะ รถเข็นคุณยายขึ้นบันไดได้นำ อัน จบการรีวิวรถเข็นคุณยายไว้แค่นี้เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า